6ตัวครับวันนี้ไปเล่นมาครับ 3 โมงเช้าถึง 5 โมงครึ่ง ได้มา6แต้มครับปล่อยยัดช่างรวมกันนะครับตัวมันเล็กปลา ตัวไม่ใหญ่ นะครับตัวแรก โอ้โห ดินเซ ตัวแรกครับ ตัวที่สอง ที่ เลื่อนมาก ตัวที่สาม ตัวที่สี่ครับ โอ้ปลาแรงดีทุกตัวเลย ตัวที่ห้าครับ ปลาตัวไม่ใหญ่ครับ ตัวเล็ก ตัวสุดท้าย ตัวที่หกครับ นี่ครับ6ตัวครับผม ขออนุญาตชั่งนะครับ1 โล 2 ขีด ครับผม เอาไว้ให้แม่ ตากแดดทอดครับ